คุณผู้ชมครับมีรายงานด่วนจากผู้สื่อข่าวในพื้นที่จังหวัดสงขลาสะบ้าย้อยมานะครับคุณผู้ชมฮะว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบนะฮะโดยมีรายงานมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยนะครับคุณผู้ชมฮะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการนำกำลังไปปิดล้อมในพื้นที่หนึ่งนะครับโดยพื้นที่ตรงนี้ มีการกั้นไม่ให้ผู้สื่อข่าวหรือสื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปในรัศมีเลยนะครับเพราะมันมีการปะทะกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเกิดขึ้นนะฮะตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงมีการเปิดปฏิบัติการเข้าตรวจค้นพื้นที่บ้านห้วยเต่านะครับอยู่ตรงสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับหลังจากมีรายงานมานะครับว่ากลุ่มก่อความไม่สงบ ตรงพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะฮะมีการเข้ามาหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนี้นะครับบ้านห้วยเต่านะฮะสะบ้าย้อยโดยการเข้าตรวจค้นเนี่ยมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มคนร้ายนะครับทำให้สถานการณ์ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาตึงเครียดครับเจ้าหน้าที่มีการใช้กำลังปิดล้อมอย่างเข้มงวดเพื่อกดดันนะฮะแล้วก็ป้องกันไม่ให้กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยสามารถหลบหนีออกจากพื้นที่ได้นะครับและ จนถึงตอนนี้ครับปฏิบัติการยังคงดำเนินอยู่ในวงล้อมของเจ้าหน้าที่อยู่นะครับโดยยังไม่มีรายงานของผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตเลยนะครับในขณะที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยตอนนี้ยังคงเร่งควบคุมสถานการณ์เพื่อความปลอดภัยและก็ความสบายใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะอันนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมว่าเรายังไม่สามารถ เผยแพร่ภาพในพื้นที่ตรงที่มีการปะทะหรือว่าปิดล้อมกันได้นะครับแต่ว่าพิกัดคือตรงนี้นะครับปิดล้อม พื้นที่บ้านห้วยเต่าที่สะบ้าย้อยสงขลานะครับคุณผู้ชมฮะในขณะเดียวกันครับมีรายงานมาว่ามีการเติมกำลังเข้าไปในพื้นที่เมื่อช่วงเวลาประมาณสักเกือบ8 โมงที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่ามีเหตุการณ์รถหุ้มเกราะทหารพลิกคว่ำนะครับในพื้นที่หมู่ 16 ที่นาทวีสงขลานะครับเจ้าหน้าที่มีการประสานข้อมูลตลอดเส้นทางเพื่อส่งต่อศูนย์นเรนทรนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นที่รถมีการประสบเหตุนะมันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับคุณผู้ชมฮะพลเมืองดีก็เลยมีการรีบช่วยกันแจ้งเหตุกันต่อนะครับซึ่งในจุดเกิดเหตุปรากฏว่านี่ฮะไปเจอรถหุ้มเกราะทหารนะครับประสบอุบัติเหตุจากการเบรกแตกนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถควบคุมรถได้นะฮะแล้วรถก็เสียหลักตกลงไปข้างล่างนะฮะเป็นไหล่ทางนะฮะ แล้วเส้นทางดังกล่าวนี้เป็นถนนในหมู่บ้านที่มีโค้งมากแล้วก็มีเหวลึกตลอดแนวนะครับโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะตามรายงานก็คือว่ามีทหารเนี่ยบาดเจ็บรวมแล้ว8นายด้วยกันนะครับโดยตอนนี้มีการนำส่งโรงพยาบาลนาทวีไปก่อนแล้ว6นายนะครับแล้วก็รถหุ้มเกราะทหารคันดังกล่าวนี้นะครับเป็นรถสนับสนุนกำลังที่กำลังจะเข้าไปพื้นที่ปะทะในสะบ้าย้อยนะฮะที่บ้านห้วยเต่านั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะแหมยังไปไม่ถึงนะฮะ นี่นะครับส่วนอันนี้ก็คือภาพล่าสุดนะฮะในพื้นที่ของบ้านห้วยเต่าสะบ้าย้อยสงขลานะครับที่ทางตำรวจแล้วก็ทหารนะฮะมีการเปิดปฏิบัติการในการปิดล้อมพื้นที่ดังกล่าวนี้นะครับนี่เนื่องจากมีสายข่าวเนี่ยรายงานมาบอกว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้เนี่ยอยู่ที่นี่แหละครับ สถานการณ์ยังคงตึงเครียดอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราคงได้ติดตามกันต่อนะครับที่จังหวัดสงขลาสะบ้าย้อยนะครับคุณผู้ชมครับ